กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและเป็นแหล่งการจ้างงานที่สำคัญและมีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ จึงเป็นแหล่งดึงดูดการอพยพย้ายถิ่นเข้ามาทำงานของแรงงานจำนวนมากจากภูมิภาคต่างๆอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้งจากภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ และภาคกลาง ตลอดจนการอพยพย้ายถิ่นจากประเทศเพื่อนบ้าน แรงงานจำนวนมากที่อพยพย้ายถิ่นจากภูมิภาคต่างๆของประเทศ และจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามายังกรุงเทพมหานคร ได้มีส่วนช่วยส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานคร และในภาพรวมของประเทศ อีกทั้งยังได้ส่งผลต่อการกระจายรายได้ไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศ และประเทศเพื่อนบ้านอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม ผู้อพยพย้ายถิ่นจากชนบทที่เข้ามาทำงานในภาคอุตสาหกรรม และภาคการค้าและการบริการในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่ เป็นผู้ที่ขาดความรู้และทักษะฝีมือแรงงาน ทำให้ต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นงานในระบบ หรืองานนอกระบบที่ได้ค่าตอบแทนต่ำ จึงมักเป็นผู้มีรายได้น้อย ยิ่งไปกว่านั้นยังขาดโอกาสในการพัฒนาให้มีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ที่จะทำให้ได้ค่าตอบแทนที่มากขึ้น จนหลุดพ้นจากภาวะความยากจน ผู้มีรายได้น้อยกลุ่มดังกล่าวมักขาดโอกาสและความสามารถในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ เนื่องจากที่อยู่อาศัยในเมืองมีราคาแพง ทำให้จำเป็นต้องอยู่อาศัยในแหล่งที่อยู่ที่มีสภาพความแออัดเสื่อมโทรม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชั้นในและเขตชั้นกลางของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่การจ้างงานที่สำคัญของผู้มีรายได้น้อย นอกจากนั้นแล้ว ในการดำรงชีวิตที่มีข้อจำกัดทั้งในด้านความสามารถและโอกาสในการทำงานที่มีรายได้ที่เหมาะสมกับค่าครองชีพ และข้อจำกัดในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ ผู้มีรายได้น้อยในกรุงเทพมหานครส่วนหนึ่ง จึงจำเป็นต้องใช้พื้นที่สาธารณะที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อการดำรงชีวิต ทั้งการกิน อยู่ พักผ่อน หรือแม้แต่การใช้พื้นที่ดังกล่าวในการประกอบอาชีพอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้จัดทำชุดโครงการวิจัยเรื่อง การเพิ่มผลิตภาพและการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อยในย่านพาณิชยกรรมศูนย์กลางเมือง หรือ ซี บี ดี ของกรุงเทพมหานคร โดยจำแนกตามองค์ประกอบเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ พื้นที่อยู่อาศัย และพื้นที่สาธารณะ เป็นโครงการวิจัยย่อยจำนวน สาม โครงการ ได้แก่ โครงการวิจัยย่อยที่หนึ่งเรื่อง ปัจจัยเพื่อส่งเสริมผลิตภาพของวิสาหกิจขนาดย่อม ที่ดำเนินการโดยผู้มีรายได้น้อยในย่านพาณิชยกรรมศูนย์กลางเมืองของกรุงเทพมหานคร มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิเคราะห์ปัจจัย เพื่อส่งเสริมผลิตภาพของวิสาหกิจขนาดย่อม ที่ดำเนินการโดยผู้มีรายได้น้อย และความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับพื้นที่ชนบทของประเทศ และกับประเทศเพื่อนบ้าน โครงการวิจัยย่อยที่สองเรื่อง การบริหารจัดการเพื่อให้มีที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย ในย่านพาณิชยกรรมศูนย์กลางเมืองของกรุงเทพมหานคร มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิเคราะห์ความต้องการ และแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อให้มีที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยในย่านพาณิชยกรรมศูนย์กลางเมืองของกรุงเทพมหานครที่เพียงพอและได้มาตรฐาน และโครงการวิจัยย่อยที่สามเรื่องรูปแบบเชิงพื้นที่และเวลาของพื้นที่สาธารณะของผู้มีรายได้น้อย ในย่านพาณิชยกรรมศูนย์กลางเมืองของกรุงเทพมหานคร มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิเคราะห์รูปแบบเชิงพื้นที่และเวลา เพื่อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาและส่งเสริมการใช้พื้นที่สาธารณะของผู้มีรายได้น้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชุดโครงการวิจัยเรื่อง การเพิ่มผลิตภาพและการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้มีรายได้น้อย ในย่านพาณิชยกรรมศูนย์กลางเมืองของกรุงเทพมหานคร มีวัตถุประสงค์โดยรวม เพื่อศึกษาวิเคราะห์ศักยภาพ เงื่อนไข และข้อจำกัดของผู้มีรายได้น้อย เพื่อให้สามารถเพิ่มผลิตภาพและรายได้ที่จะส่งผลต่อการเติบโต และการกระจายผลตอบแทนทางเศรษฐกิจจากกรุงเทพมหานคร ไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศ ตลอดจนประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมทั้งสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตโดยการจัดให้มีที่อยู่อาศัยที่เพียงพอและได้มาตรฐาน และส่งเสริมการใช้งานพื้นที่สาธารณะของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยอย่างอเนกประโยชน์ และเท่าเทียมร่วมกัน